วันเดือนวันเดือนปี ชักกระตุก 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 Are you ready? โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้าโหล ห้าโหล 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 Are you ready?
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
อ่ะ เอาละครับก็สวัสดีพ่อพี่น้องกันด้วยนะฮะวันนี้มาพบผม KraProw อีกแล้วนะฮะกับ
เชียร์คันไข่
เออ
<laughs> กะเพราคันไข่ทุยก็พบกับผม KraProw อีกแล้วนะฮะเอ่อจากคลิปที่แล้วที่ปองนะครับเขามาเล่นนะครับ
ไม่เคยกลัวเป็นคนไม่เคยกลัวเว้ย
เป็นคนที่ไม่เคยกลัวผีเลยซึ่งก็ไม่กลัวจริงๆ
กับเกม
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่โชคดีมากนะครับที่เล่นผ่าน Five Nights at Freddy's ได้นะฮะก็ เราก็จะมาเล่นต่อกันในคืนที่สองนะครับเขาบอกว่าต้องผ่านให้ได้ใช่ไหม
ใช่ต้องผ่านให้ได้
ห้าคืนนะเว้ย
ห้าคืนเลยนะ
ไม่เป็นไรนอนอดนอนได้ไม่ง่วง
อดอดนอนได้ <laughs> มันเกี่ยวไหมเนี่ยโอเคก็มา เราเจอกันก็มาก็มาเจอกันเลยดีกว่านี่
เนี่ย แย่
เราก็ให้จะปองให้ปองเล่นเหมือนเดิม
ใช่ไม่อากาศมันหนาวมากเลย
นะฮะ มัน
หนาวอะไรเหรอห่มผ้า
มึงกี่ครั้งกี่ครั้งก็ห่มผ้า
มันหนาวอะ
ผิวมึงบางเนาะ
เราเป็นคนอ่อนโยน
โอเค คนนี้ชื่อปองนะคนนี้ชื่อฟิลโชว์ออกได้ไหมเออได้นะแฮ่เออ
เออ
ฟิลฟิล
เล่นดิครับ
อ่าเหรอเอาเอาผม
เออ
เออ
เล่นเนาะผมเล่นมามาผมเล่นให้
เออเออ
ก็คือแรกเอ้ยคือสองอ่าไม่มีอะไร เขาก็
คืนที่แล้วได้ข่าวมึงนี่กระจุยเลยไหมเหรอปอง
ใช่ ยื
กล่องนี้นะฮะให้ spoil อีกทีหนึ่งว่ามันเป็นกล่องเด็กดอกนะครับ
ใช่
ไปเปิดไฟได้ด้วย
เออ
อ่า
มีมีน้องมาคอมเมนต์มาสามารถเปิดไฟได้ด้วย
อ่า
จริงๆก็ไม่รู้หรอกถ้าไม่บอก
นี่เด็กดอกนั่งอยู่นี่มั้ง
เออ
เออ
จากการคาดเดา
ใช่เนี่ยเด็กดอกคนนี้แหละ
เพราะว่าเขาจะโดนเพลงกล่อมไว้ให้หลับมั้ง
เออ
อ่า
เออ spoil ว่ะกูยังไม่รู้เลย
เออ
ซึ่ง
เออยังไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
จากการเดาไงเขานะ
ดาวเฮ้ยมึงหายไปตัวเอ้ยยังไม่หาย
ยังอยู่
ก็คือเด็กดอกชอบนั่งอยู่นี้แล้วก็โดนกล่อมด้วยเพลงห้ามดับ
ใจร้อนจังเลย
อ่าเดี๋ยวนี้รู้สึกหมุนเอ้ยรู้รู้ดีเริ่มมีการหมุนกล้องหมุนกล้อง
อืม ใช่ต้องหมุน
คลิปที่แล้วแม่งไม่หมุนเชี่ยเลย <laughs> แม่งไม่
<laughs> ต้องสั่งชิบหายเลย
ก็
ไม่ไม่หมุนอะไรเลย
ก็เขาไม่รู้มันไม่ก็ไม่เคยเล่นอ้าวใครเอาลงมามันร้อน
เอาแล้วครับ
ก็ไม่มีอะไรคืนแรกก็เปิดกล้องเล่นเปลืองไฟไปงั้นแหละ
คูณสองแล้วคูณสองแล้ว
เออคืนสองคืนสองอ่ะ
อะไรวะ
ก็ก็ยังยืนยืนอยู่กันนะ
เฮ้ยมันเพิ่งเที่ยงคืนแหม
มันมันมีมากกว่าหนึ่งไว้อย่าลืม
ใช่มันมีหมาป่า
มีหมาป่าแล้วก็มีกลับมาดิ อ๋อมีหมาป่าแล้วก็มีตัวชิดตัวอะไรวะเรียกว่าตัวเป็น
แต่แต่
ชีสเค้ก
ตัวตัวผู้หญิงอ่ะ
<coughs> ชีสเค้กก่อน
ตัวผู้หญิงถือเค้กอยู่อ่ะจะมา Happy Birthday เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เออ
อ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนั้นที่ผมโดนแพ้ก็
เฮ้ยกดกดกด
โดนโดนโดน
เฮ้ยทำไมหน้าจอสั่น
ใช่มันมีเสียงลมใช่มันมีเสียงลม
พัดลมไงพัดลมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ
อ๋อ อ๋อมันมันหมายถึงห้องนี้ที่มัน
อ๋อ
อ่าก็ไปแล้วหนึ่งตัวครับอ้าวตัวนี้เลยที่รอผมเมื่อคืน
กระต่ายหาย
ใช่กระต่ายนี่แหละที่เอาคืนผมตอนนั้นที่ผมท้าไว้ไง
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอใช่กระต่ายที่มา
ไม่ใช่ตัวสีเหลืองเหรอ
ตัวสีเหลือง
นี่
อ๋อเหรอ
นี่ตัวนี้สักตัวอ่ะไม่รู้อ่ะสักตัวแหละ
เออ ตัวตัว
อ๋อสักตัวเอาช่างมันเถอะแล้วก็ไปหามันก่อนว่ามันอยู่ไหน
เฮ้ยกระต่ายอยู่เมื่อกี้ห้องเมื่อกี้นี่เอ้ยเดี๋ยวนี่
นี่มันป่าป่าปะ
หมาป่า กลับมาก่อนไหมเพื่อน มันมันมามันมาแรงนะกลับเถอะ
มันมาสองแล้ว ฮะเพราะมันก็ต้องมาห้องข้าง อ๋อไฟดับไปแล้ว
อ้าวไฟดับไฟดับ
จิบหุย
เข้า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 มอบมอบมอบดิเออ
ใส่หน้ากาก
ใส่เออใส่หน้ากาก
อ๋อมอบมอบโอ้มอบมอบไม่ใช่ละ
เออ เอาจอบมาดิ
แหม
ดูของไหมของมันดี
โอ้
อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวใหม่อ่ะ
เฮ้ย
ใช่เหรออุ้ยเด็กดอกเด็กดอกเด็ก
ไม่รู้
เอ๊ะไอ้นี่สร้างแน่ๆเลยอะไรนะชื่ออะไรนะ
ดอก เฮ้ยกลับกลับมากลับมากลับมานิดเดียวพอ
ชื่ออะไรนะที่ว่าเล่นไอรอนแมนอ่ะเดี๋ยวดูหุ่นยนต์เหล็กแน่นอนเลย
เฮ้ยตัวอะไรวะอุ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมมัน
อุ้ยอาวุธมันเท่ว่ะเฮ้ย
เออ
หึ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ไปแล้ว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 
เสียงไม่ดีนะเมื่อกี้ดังเป้งคิดว่า
เขาแก้วหล่นเปล่าแก้วหล่นแก้วหล่น
โอเค
อ๋อเขาอ๋อเขาเขาไปเหรออ๋อ
มันมันไปไงมันไป มันชนแก้วเออ
เออ
นึกถึงไอ้นี่เลยอะไรนะเขาชื่ออะไรนะ นึกชื่อไม่ออกกับชื่อ
เอาไฟดับอีกแล้วเพื่อนอุ้ย
อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ไฟโปรดไฟไล่ โย
ไปไฟไล่ไปไฟไล่ไม่รู้ใครคอมเมนต์ไม่รู้อ่ะอุ้ยมาสองตัว
อุ้ย
อู้อะไรมา เมื่อกี้อะไรวะเป็ดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็ดแอมน้ำตัวสีเหลืองอ่ะเคยปะ
อ๋อกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในของฮิฮิฮิ
คนละแนวกับเกมเลย
อ้าวไปครับไปกันหมดแล้วกลัว
ไปหมดแล้ว
คนละแนวกับเกมมากเลย
กลัวผมไงวันนี้ผมท่องคาถามาเรื่องของเรื่องเถอะ
คาถาอะไรวะ
ฮะ ชินบัญชรมั้งเขาท่อง
ชินบัญชรเนี่ย
ท่องยังไงเอ่ย
คาถาอะไรวะไปสองเลย
เฮ้ยกลับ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 รู้สึกลางไม่ดีกลับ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 
ไอ้สัตว์น้ำลาย กับกับกับเป็ดเป็ดแม่งน้ำลายเต็มหน้าเลยกับกับ
ไฟดับไฟดับไฟดับ
เพราะว่าไฟดับ ก็จุดเทียนอ๋อสมัยนี้ไม่มีเทียนแล้วมั้งในเกมนี้
ใช้ไฟจากโทรศัพท์ด้วย
รู้สึกได้มันต้องมาแน่เลยว่ะ
ไม่วะ
รู้สึกได้เวลาเราปิดมันจะไม่มา
นั่นไงแม่งมา
เฮ้ย
เนี่ยตัวนี้ที่ลอก
เออกูจำได้อะอาทิตย์แล้วอ่ะ
อ๋อ ไอเนี่ยตอนแรกมันมาครั้งแรกมันมาแค่แก้ไปงั้นแหละมันไม่มันไม่หลอกเราหรอก
อ่ะอีกแล้ว
เอา มันก็ไม่แน่ละถ้ามันมันมึนๆไป
ไขลานด้วยไขลานด้วยไขลานด้วย
เพราะมันมาคืนที่สอง
เฮ้ยไข่ลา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 อุ้ยอุ้ยมีด้วยเร็ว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 กดเดียวกดเดียวกลับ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 ดิ
ไขลานด้วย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 อ้า กลับกลับ
ฮะ
กลับ
กลับกลับ
ฮะ
กลับ
กลับ
เอาเอากลับเหรอก็
ก้อย
กลับไหมอะ
กลับมาดูดิมันโผล่มา
นี่ไง
อุ้ยนี่ไงมองกินเฮ้ยเฮ้ยหมอบดิไม่ใช่หมอบคุมคุม
เหมาผม
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมถ้าไม่เชื่อกู้นะมึงตาย
โอ ตาย
ใครตายไม่เห็นมีอะไรโผล่มาเลย
ก็มึงปลอมตัวอยู่เว้ยฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่กับโอ้โห
โอ้
เด็กดอกเด็กดอกเด็กดอก
โห
กลับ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 ดิกลับ
นิดเดียว นิดนิดเดียวนิดเดียว
แลบโยชักกระตุกดิชักกระตุกชักชักอ่ะไม่ใช่แล้วหรอ
เต้นไม่พอกันเนี่ยวันนี้
อ๋อ
เยอะนะเยอะนะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เออ สังเกตด้วยว่าจะคลิป intro เรานะฮะเต้นเต้นแบบสุดเหวี่ยง
โอ้ยไปสิไปสิไปหน้าด้านมากเลย
เด็กดอกอีกแล้ว เฮ้ยกวนมาแน่เลยมาแน่เลย
ทำไมต้องเรียกเด็กดอก
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเรียกกัน
เออเรียกกันเด็กดอกกันเลยเด็กดอกอ๋อนี่น้ำลายไหม
ใช่
น้ำลายน้ำลายกระเด็นใส่หน้า
ไม่ต้องสงสัยนะที่เป็นสิวที่หน้าก็น้ำลายสองคนนี้โสโครกพอควรอะไรประมาณนี้
กูแปรงฟันนะเว้ย
แบบไม่เกี่ยวอะไรกับแปรงฟันวะ
ก็ก็ใครสักคนอ่ะก็ใครสักคนสองคนนี้แหละ
เด็กดอกเด็กเร็วๆสิ
ต้องเรียกว่าเออ
โอ้ย มึงใจเย็นจัง
พอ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 
ต้องเรียก ต้องเรียกเด็กฟอร์ว
ไงเท็ดดี้มาแยะ
อันนี้อันนี้มันจะต้องมาตรงนี้ก่อน มันจะต้องวืดเข้ามาใกล้ๆเราก่อนอ่ะ
รอ
ใช่เอาไฟดิ
มันวืดมาแล้วล่ะ
อะไรเดินวะอะไรเดินวะ
คือรู้สึกว่าเล่นเกมนี้ไม่แทบไม่เปิดกล้องเลยนะนอกจากตรงหมุนแล้วก็มาปิดเนี่ย
เออวะไม่ไม่
ไม่เหมือนกับภาคแรกที่แบบจุ๊กจุ๊กจุ๊กตาตาลายหน้าดูเลยอะ
เดี๋ยว อ่าไม่มา
จากคนดู เหมือนมีคนเคาะประตูบอกว่าขอเข้าไปหน่อยอะไรประมาณนี้
มึงเล่นคนเดียวได้ไหมปอง
ได้คนเดียว
แน่นะ
ใช่มันผมเป็นตัวผีอยู่แล้ว
ไฟดับอีกแล้วเว้ย อุ้ย
เฮ้ย
หายหายหายเด็กหายแล้วเด็กหายเลยมันมา
Hello how are you
กลับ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 เอออย่าหมุนเยอะ
ความรู้สึกในตอนนี้เออ
โอ
ปกติ้
ยเห็นไหมเห็น้ไหมบอกให้กลับเห็นไหม
โอ ยโอ้ ย นั่นแหละ
เห็นไหม
โอ้นี่แล้วมีคนช่วยเล่นมันมี
เด็กดอกอีกแล้วเด็กดอกอีกแล้ว
มีคนช่วย
ฟ็อกซี่อีกแล้ว
ฟ็อกฟ็อกฟ็อกซี่
เด็กดอกเด็กดอก
ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่
ออกกลับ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 
ไม่เป็นไรมันเพิ่งจะมา
กลับกลับเลยเสียกูดิมันจะรู้ได้ไงเมื่อไหร่มันมาเมื่อไหร่
อย่าเครียดดิโอ้เอาคุ้มเลยเนี่ยไม่เห็นหรอ
มึงก็เอาสักคุ้มเลย
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่เอาเอาเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ถ้าไม่ทีต้องร้องเพลงเดอะแฟลชเว้ย
เฮ้ยมาทีต้องร้องเพลง The Fab
อ่า
อ่า
เลยแฟบแฟบ
What the fuck say
มันเกี่ยวอะไรกับแฟบวะ
ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
หรือแฟบเอ้ยไม่ใช่แล้วมั่วแล้วเออ
คนละแนวแล้ว
พูดเก่งเนี่ยเราเนี่ย
โยโฮ
เฮ้ยตีห้าแล้วเว้ยมันน่าจะหกโมงแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ง่ายว่ะเออ
ด่านแรกจบอยู่แล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยมันเดย์สองไม่คิดแล้วมาก
ด่านแรกจบอยู่แล้วด่านแรกจบอยู่แล้วโถ
ง่ายอ่ะ โอ้นี่นี่นี่ เอานี่อ่ะนี่เลยปล่อยปล่อยเมาส์เลยปล่อยเมาส์เลยเพื่อนปล่อยเมาส์เลย
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ
ใจเปล่า
ไม่รอดได้ถีบเลย
ใจ
ไม่รอด
อ่ะ
ไม่รอดได้ถีบทีเลยโธ
เย็ดโด
่ โธ่ โธ่ I am winner
โถก็บอกแล้วมันทำอะไรผมไม่ได้หรอกผีอะ
โอ้ กูก็ลุ้นแทบตายแม่
ง่ายอ่ะ
เดี๋ยวเดย์สามรู้เลย
ง่ายหรือมึงเล่นเก่งวะปอง
ไม่รู้
นี่มั่วๆนะเรื่องของเรื่องเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เราเฮ้ย
นี่ละไม่
cutscene บอกวะ ไม่ใช่ cutscene เว้ยแต่ว่า
อาซีน
ไม่ไม่ไม่
ยังไม่จบ
มันเป็นฉากเราใส่หน้ากากมาสำรวจห้องไง เนี่ยเราก็เจอ
สวัสดีจ้าเออมองเราด้วยมองเราด้วยไปสวัสดีจ้า
ตาน่ารักอ่ะ
บ๊ายบายให้เขาหน่อยบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
แหม
เอาอะไรเซ็นไหมเอ่ย
เอาไป
เราปลอมตัวเป็นหมีมาสอดส่อง
เฮ้ยเป็ดโอ้นี่ไง
โอ้
เดี๋ยวกูพาไปอาบน้ำเลย
It's me
it's me
อะไรวะ
แปลว่าอะไรวะ
มันฉัน มันของฉัน มัน
เออ
มันฉัน
ฉันของมัน
มันฉัน ฉันฉันแปลของภาษาคือว่ากิน
เฮ้ย
มันกิน
ฉัน
ฉันนั้นมันของพระแล้วฉันน่ะ
มัน
นั่นมันฉันพระ
กินมัน
นั่นมันฉันพระไอ้บ้า
กินมัน
ปิดเสียงไปปิดเสียงไป
ดูเสียง
ไม่ต้องปิดแล้วไว้ง่ายลุ้นดี
ไม่รับแม่งเลย เฮ้ยมึงต้องเล่นดิ
โอเคโอเค
เออมึงช่วยดูห้องอื่นๆบ้างก็ได้
เออ
แล้ว
ดูห้องอื่นอีกก็ตายก่อน
อ่ะงั้นเราสำรวจห้องกันก่อน
เออมันต้องสำรวจห้องบ้างเว้ย
นี่น่าจะเป็นช่องแอร์
ไหนไหน control ได้ไหมเนี่ยเปิดไฟดิเปิดได้เว้ย
ช่องแอร์อ่า นี่ช่องแอร์ อันนี้อะไรสักอย่างก็ช่องแอร์เหมือนกัน นี่เป็นที่กิน
เปิดไฟดิ
เฮ้ยเปิดได้หมดเลย
ข้าว
อ๋อคือมันเนี่ยมันดูมันดูตามห้องไงว่ามันจะมาห้องไหน
ที่กินข้าว โอ้ยทำไมมันหมดเร็ว
ดูดิ
เฮ้ย
หมดเร็วดิมัน day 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 three แล้วอะ
สยองเหมือนกันละ เอ้ย มันเออ
เฮ้ยระวังฟ็อกซี่นุ้ย
เฮ้ยมาเว้ย
น่ะบอกแล้ว
โอ้ย
บอกแล้วฟ็อกซี่
โอ้ย ฟอก ฟอก
เฮ้ยร้องเพลงไง What the fuck say ดิ้งดิ้
What the fuck ding
ติ้งติ้ง
งดิ้งดิ้
ding ding
ติ้งติ้ง
งดิ้งดิ้ง
ding ding ding
ดิ้ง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 
มึง
What the fuck
What the fuck say
ไอ้เหี้ย
โอ้ มาสักคนละแนวเลย
กูกูว่ามันต้องเข้ามาวันนี้แน่นอนเลย
มันเข้าเด็กดอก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 
เฮ้ย
เด็ก flower
เด็ก flower
เด็กดอก
อ้า
ดอกไม้โอ้ยังจะเล่นเนาะ
เด็ก flower
เด็ก flower
เด็ก flower yellow ไอ้สัตว์
อีบ้า ไฮ
ใช่
ใช่
เด็กไฮมาอีกแล้วเว้ย
มันทักเราอ่ะ hello กลับไปสิ
มาไฮไฮมันไฮแล้วมันไฮแล้ว
หายไปว่ายาก
ไฮแปลว่าแอบ แอบเว้ยนั่นมัน hard
โอ้โอ้โอ้ลางไม่ค่อยดีกับการมาครั้งนี้ไฟก็ดับ
อุ้ย อุ้ยไฟดับ ไฟดับ
ไฟดับหรือไฟมันไม่ติด
เอาฟ็อกซี่มา
ฟ็อกซี่ปีกระจาย
ไปแล้วสองเว้ยไปแล้วสองเว้ย
เฮ้ยกลับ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 เถอะ
มึงก็หมุนซะเยอะเลย
เออ
อัชชาอัชชา อัชชาอัชชาเอาฟ็อกซี่มาตัวอื่นมักไม่มาครับเพราะว่ามันเป็นนักล่าป่าป่าที่คนอื่นกลัว
มึงก็สุยเนาะ
ไม่เกี่ยวมั้ง ไม่เกี่ยวมั้ง
แรปแรป
โจะโจะผมชื่อเอกชื่อเอกมีดีกีดีตรงที่กิน
เอกนี่พ่อไม่ใช่เหรอ
เออห้องอะ
เอกฮาร์ล็อกเกอร์
อ๋อ
อ๋อ
เร็วๆเด็กดอกเด็กดอกอุ้ย
เฮ้ยไปแล้ว
โอ้
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะเด็กดอกก่อนเด็กดอกก่อนเด็กดอกก่อนเด็กดอกมาก่อนหมุนนิดนึงหมุนนิดนึงเอากลับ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 โอเค
ไม่รู้ไม่รู้เด็กดอกมึงไม่ไม่รู้เด็กดอกมึงมาแล้วหมุนหมุนนี่เดียวนี่เดียวโอ้
มันใกล้เรามากเลย
เด็กดอกอีกแล้วเด็กดอกเด็กดอกเด็กดอกเออไปแล้วไปแล้วเด็กดอก
ไปแล้วหมุนอีกไอ้หมุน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 หมุนยาวๆครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ไปแล้วกลัวมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไฟดับ
ตัวอะไรวะฟ็อกซี่แป๊บนึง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 ไปแล้วหมุน
ไฟดับฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ไม่น่ากลัว เร็วเร็วเร็ว
จะมาวะ
ไอ้พอพอพอ
Let it go Let it go
ฮะ โอ้ยแม่งเอ้ย
Let it go ลา
ตีสองแล้วเว้ย
go ส go กูไม่รอดแน่ๆเลยคืนนี้ดูท่า
เฮ้ยไฟไฟฉายเลยเยอะ
ดูดูท่าน่าจะดุว่ะ
เออ อย่าเปิดเยอะดิเปลือง
มันดุ
มันดุว่ะ
มันดุใช่ไหม
เนี่ยมันไม่ยอมไปหน้าด้านมากเลย
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
Let it go
ไปดูห้องอื่นมึงไปดูห้องอื่น
ผมมันต้องมาแน่เลยคราวนี้มันต้องมาแน่เลยกลับกลับกลับ
เฮ้ยดูห้องอื่นก่อนขอห้องอื่นก่อน
ดูไม่ไหวแล้วอ่ะอย่างเงี้ย
ดูเออลุ้นหน่อยดิว่ามันต้องมีอะไรไหมดูมั้งเว้ย
มันจะมันจะมาตอนที่เราเนี่ยไปไปส่องกล้องเนี่ยมันก็โผล่มาอุ้ยเป็ด
เออเนี่ย นี่มาแล้ว ใกล้ๆแล้ว
ไม่รู้ขอหมุนกล้องก่อนแล้วกัน
ทางขวาแน่ต้องมาทางขวา
เร็ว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 อุ้ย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 
โอ้จุดยอดเราปิดดิปิด
มันเริ่มกลัวแล้วเว้ย
เฮ้ยดูทางขวาดิขวาขวาขวา
นี่ไฟไฟอย่างงี้ไปต้องมันต้องมาแน่นอน
อาจารย์
ซี่มา
ฟ็อกซ่า
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้กด control ดิ
ดูดูห้องขวาดิดูสี่ห้าดิ
เฮ้ยกูว่ามันมาแหละอย่าเพิ่งเลยเนี่ยมันกดไฟฉายไม่ออกไปเว้ย
ไปแล้วดูห้องอื่นดิสำรวจห้องอื่นสำรวจห้องอื่น
เดี๋ยวขอหมุนดอกเด็กก่อนเฮ้ยเด็กดอก
เด็กดอก
Let it go
นั่น cam cam ศูนย์ห้า cam ศูนย์ห้าลองดู
Let it go
ดิ
Let it go ซาโกมันจะมาแล้วแน่
อ่า เห็นไหมฮะมันเนี้ยมันมันมันกำลังคานท่อมาเว้ย กำลังคานท่อมา
อ้วนแน่ๆเลยไอเนี่ยอ้วนต้องอ้วน
สี่ห้านี้ดูสี่ห้า cam สี่ห้าก่อน
แคม
นั่นนั่นนั่น
สี่ห้าสี่ห้าสี่สี่ห้าเปิดไฟ
นี่นี่เปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วยเปิดไฟ
อุ้ยกลับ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 เลยกลับเลยกลับเลย
อุ้ยโอ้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 ย
เฮ้ยเมื่อกี้แม่งเป็ดก้ลับกลับกลับกลับ
โอ
แคมเฮ้ยเมื่อกี้คือสงสัยเอาคำว่าแคมอยู่ไง
กลับ ไม่ว่า cam หรือ
แคม
แคปแปลว่ากล้อง
can วะ
แคมอ๋อนึกว่าแคมวาง
เหมือนคาเมล่าแหละ
เฮ้ยเด็กดอกเด็กดอกเด็กดอกโอ้
โอ้
โอ้
รับรีบรับรีบเฮ้ยรับรีบเฮ้ย
โอ้ เด็กดอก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 เร็ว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 
เราเพิ่งเราเรา
มาแล้วมึง
มึงไม่หมุนไม่หมุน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 
มุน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 
เฮ้ยรถบุญวิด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 โอ้ยเย่ไอ้กอเลดี้กอ
โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ย มาแล้ว
รถบุญวิดรถยังไงวะ
ยังงงกับตัวเองเหมือนกัน
รถ รถยังไงวะแม่งโผล่มาแล้วปิดพอดีเลย
บอกแล้วให้ดูห้องอื่นบ้างเว้ย ตีสามเลยแบตกูเหลือครึ่งแล้วเว้ย
โหเมื่อกี้แม่งโคตรระทึกขวัญน่ะ
มึงรอดมาได้ไงวะ
ระทึก เคน เคซี่เลย
เออ
ระทึกขวัญ
สัตว์เด็กดอกไอ้สัตว์ เชี่ยเฮ้ย ลิ้นแทบแตก
ไง อะไรวะไม่ว่าเนาะโหตีสามตีสี่แล้ว
เฮ้ย คือประเด็น คือกูตายคืนละวันเลยเหรอ
โอ้ตายแล้ว
ก้อนเหรอเพื่อนห้าวันเดียวเอง
คือมัน คือมันมีเยอะกว่าที่มันสามตัวไง
มันมีเยอะกว่าสามอยู่แล้วเว้ย
เออ
เออ
มันมีกี่ตัววะ
มีฟ็อกซี่ฟ็อกฟ็อกซี่
ห้าหกเจ็ด ฟอกกับไอตัวกระดูกนั่นน่ะ
กระดูก
มีมีกระดูกกระดูกกระดูกมีกระดูกมีเหล็กมีเป็ดมีหาเหวไปโคตรเยอะเลย
ไอเหล็กอ่ะ เออ
หกตัว ประมาณหกตัวก็ไอตัวหลักสามตัวใช่ป่ะ
คือหลัก
กระดูกฟ็อกซี่
เอาไง เอาไงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงจะต่อไหม
ต่อดิ
เพิ่งจะกี่โมงเองจับปะ
จะต่อเลยหรือว่าต่ออีก part หรือว่าเอาไง
ต่อไปเลยเพิ่งกี่นาทีเองสิบสอง
ต่อไปเลย เพิ่งสิบสามนาที
อีกสัก
สิบสามนาที
part หนึ่งจัด
อีกสักอ่ะอีกคืนก็ได้ไป
ไป
ถือว่า ยาวๆไปดูให้จบนะดูไม่จบนี่มีเรื่องใครดู
มีเรื่อง
ใครดูจบคอมเมนต์มาด้วยเว้ยถ้าดูจบเออผมจะได้เป็นกำลังใจ
มันต้อง
ใช่
กำลังใจ
ผ่านเว้ยคืนนี้มันต้องผ่าน
คือ คือมันเป็นด่านสองไงมันเป็นภาคสองไม่ใช่เหมือนภาคแรกอ่ะภาคแรกมันง่าย
คือ ดะ เออ ภาคแรกมันง่าย
ใช่
แม่ง control อะไรนิดเดียวภาคภาคนี้แม่งเยอะ
ใช่ครั้งนี้บนผีต้องกี่ตัวไม่รู้ไม่มีให้เห็นด้วย
โอเคโอเค ต่อเลย
โอเคมีทั้งเด็กดงเด็กดอก
เชี่ยเมื่อกี้มึงหงายเลยว่ะ
เมื่อกี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันตัวอะไรวะ
ไม่รู้มองไม่ทัน
มันมันมันหน้าตาแบบเหมือน
เฮ้ยมึงเคยดูหนังเรื่องซอ
ตัวตลก
ซออะซออะ
เออซออะ
หน้าตาเหมือนซออะ
ฮะ
สวอนน่ะหนังเรื่องสวอนอะ
มัน
ซออะไอที่มันเป็น
จิ๊กซอที่มันแบบ
ซอ
อ่าให้คนเล่นเกมเพื่อเอาชีวิตรอดอะ
เสียควายฟังว่ะ
เออ
กูเคยดู
แอ
คนละเรื่องเลย
อา
ไอ้นี่ก็มาไทยลาวเสมอเลยโอ้
เออ
หนุ่มหล่อไทยลาวไง
เฮ้ยมันก็น่ารักไป
คือมันมีมากกว่าห้ามั่นใจแล้ว
เออ
มันต้องมากกว่าห้าแหละ
เฮ้ยนะมึงลองเปิดไฟทุกห้องเลยเว้ย
งั้นเอางี้ นี่ไงนี่
เออไอ้นี่ไง
นี่เนี่ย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 
เออนับเลยหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งแต่แม่งเปลืองไฟนะ
หนึ่งละเอ้ยอะไร
นั่นอะไรเนี่ยละ
เด็กดอกสองนับเด็กดอกไปเลยเนี่ย
อ่าเนี่ยสาม
นี่นี่สาม
อ๋อนี่ไงตอนนั้นที่มันมา
สาม สาม
สี่เลย
เฮ้ยนี่สอง
เฮ้ยเด็กดอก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 
เด็กดอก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 
กูก็ชิวไปเนาะ
กดคอนโดดิ เปิดไฟดิ อ๋อไม่มีอะไรอยู่แล้วห้องนี้
กูมั่นใจเลยว่ามันมีมากกว่าหก
ฟ็อก
แล้วฟ็อกซี่มันมันอยู่ห้องไหนวะ
หรือว่าหก
ฟ็อกซี่มันมาหาเราไงมันจะไปอยู่ห้องไหนเรามันก็มาหาเรานี่ไง
ไม่รู้ เฮ้ยไหนลองลองไปดูดิ ลองลองไปดูดินะ
เฮ้ย flashlight flashlight เหลือคูณอุ้ยแม่งนี่เพิ่งเที่ยงคืนเหลือเหลือสามก้อน
แป๊บ เปลืองแบตอะฟ็อกซี่น่าจะไปนะทางนี้
กูไม่ดูละ
เออ
มึงดูเองเลย
เจอแน่นอนเลยคืนนี้ไม่รอดหรอก
แม่งน่ากลัวไม่ดูละ บองตรงผมป๊อต
เฮ้ย
ป๊อตนะป๊อต
เฮ้ยไม่เจอเราคืนนี้โถเชื่อดิ
ดูข้างๆอย่างห่วงๆแบบหน่วงหน่วง
อะไรวะ
อ่ามันยังอยู่
ทะลุทุกครั้งที่เจอส่งยิ้มเข้ามาทักทาย
อยู่ครบ อันนี้เราเราต้องเปลี่ยนที่ดูแล้วนี่หนึ่งแคมที่สองหนึ่งแคมเจ็ดเหมือนมีเทียอะไรมา
ฟ็อกซี่มา
เห็นไหมความรู้สึกกูเริ่มชินกับ
อย่าอย่าอย่าเปิดกล้องมากเลยเพื่อนดูกล้องมากอะแม่ง
Flashlight มึงไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ชอบมา
งั้นเราเราเอาเราแค่มีเวลามาหมุนก็พอเราเล่นให้มันผ่านดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องเจอผีมาก
เฮ้ยไม่ใช่แกแกแกเอาผ่านไหมอ่ะเอาผ่านแล้วเอาเอาเอาที่แกเล่นเว้ย
ใช่เราต้องเอาผ่าน ใช่
เราตามใจนายเพื่อน
เออแต่เมาส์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 ต้องอยู่ในการ control <laughs> อ่าฟ็อกซี่น่าจะไปแล้วช็อตนี้ผมว่า
โอ้ยแม่งน่ากลัวแม่งตรงนี้แม่งน่าแม่งเมื่อกี้
มันนั่งอย่างเดียวมันเหนื่อยจังใจพอใจซะ
โอ้นี่ไงตัวใหม่
ไหนว่าตัวใหม่คนดูดิ ไม่เห็น
ตัวใหม่คุกกี้รัน
เด็กดอกมึงอะเด็กเด็กดอกเด็กดอกเด
เด็กดอกเด็กดอกเด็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 ก็
ก
จะมามั้ย
ไม่มา
อ่ะมันมีให้คุมอ่ะ
เด็ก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 
เด็กเด็กเด็กดอก
คอนโทรโอ้โหโอ้โหสองตัวสองตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ยกกำลังสามเลยไป
เร็ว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 จับจับจับ
จัดมาจัดมาเลยคืนสามเนี่ยโอ้โหเล่นเพิ่งจะคืนสามมาอะไรกันเยอะขนาด
เด็กดอกเด็กดอกเด็กมึงมาแล้ว
เด็กกูมา
เด็ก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 
ปะพาเข้าห้องเด็กกูมา
มาแล้ว โอ้ยไม่โคตรชิวอ่ะ
โอ้มันดูดีเนาะ
ก็เด็กมานี่
ไปแล้ววะ
ถ้ามึงตกใจผ่านกล้องเมื่อไหร่นะกูจะโฟกัสหลายๆรอบให้คนดูแม่งดูเว้ย
แล้วแม่งจะวนแล้วแม่งจะวนซ้ำซ้ำซ้ำ
คอยดูนะ เออจะวนซ้ำตรงตรงที่หน้ามึงตกใจอ่ะ
มึงควรจะวงซ้ำที่ว่าน้ำลายมึงอะกระฉุดปัดปัดเข้าขมับแล้วก็เส้นผมเว้ย
ขอโทษเพื่อน
มันเป็นอะไรที่แบบเออน่าดูมากกว่าแฟลบแฟลบแฟลบ
จงคิดว่ามันคือเยลใหม่เว้ย
นี่ คือดัดฟันไงเออเลยน้ำลายกระเด็นโทษทีโอ้ย
เออเป็นแบบ อุ้ยแม่งเหมือนเมื่อกี้
มึงรอดอีกแล้วเหรอวะ มึงรอดอีกแล้วดูดิ
ไอ้ที่ไม่โคตรเทพ
เออ
สัตว์เมฟไปเปล่า บางทีนะ
เดี๋ยวแม่งก็ตายเพราะเด็กดองเชื่อ
เฮ้ยไม่หรอกเด็กดอกทำอะไรกูไม่ได้ตั้งแต่ภาคแรกก็เอ้ยตั้งแต่ คืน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 แรกคืนสองแล้วโหปล่อยทิ้งไว้จนมันแบบ
ตั้งแต่คืนแรก เออ
Hello how are you
อยู่ไว้ทำอะไรอยู่นั่นเนี่ย
Let it go Let it go
เรด
มึงอย่ามาเสกน้ำแข็งในตอนนี้วะ
กูชอบพลอยชมพู
คอยเด็กดอกเด็กดอก ก้นมาแล้วว่ะเพื่อน
ว่ายังอ่ะ
ว่ามา
ยัง มึงเชื่อกูสิ
เมื่อกี้เด็กดอกเว้ยเราปล่อยนานไป
เออ
เมื่อกี้มันเป็นตัวที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแสดงว่าใช้เด็กดอกแน่นอน
หรือเปล่า ไม่รู้ไปหมุนเลย
ใช่เหรอแต่แต่ตอนนั้นเราหมุนอีนี่นะเว้ยไอ้ที่มันโผล่มาเมื่อกี้
ไม่เราเพิ่ง เราเราหมุนไม่ทันไงมันมา
หมุนไม่ทันแล้วเว้ย
ใช่เหรอตอนนั้นเรา
แล้วอ่ะเออ
เออ
หมุนไม่ทันเหรอ
เออใช่หมุนไม่ทัน
ใช่มันหมุนไม่ทันมันแดงไปพักแล้ว คือเราไม่
แดงจนแม่งหายอ่ะ
เราไม่กล้าที่จะไปเปิดกล้องตัวอื่นดูแล้วเปิดไฟแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้
เฮ้ยมึงก็ต้องดูสักหน่อยเว้ย
แบตเราเราเรา
เหลือเยอะยังเหลือเยอะอยู่เลย
เหลือเยอะแบตเหลือเยอะ
แบตเหลือเยอะ
เออ
เหลือเท่าเมื่อกี้ละเหลือ
อ๋อ
ดู cam ห้า cam หกดิ
เท่าเมื่อกี้ละ เมื่อกี้เราตายตอนอะไรนะตีสี่หรือตีสามวะ
โอเคงั้นเรา
เนี่ย cam ห้า cam หกแล้วมึงก็เปิดไฟดูด้วย cam ห้า cam หก
ไม่มี
เดี๋ยวมันอุ
อุ้ย้มาแล้วอุ้ย
ย
ส่วนมาก
อุ้ยทางนี้ทางนี้อย่างนี้
ส่วนมากมาด้าน
ตายโว้ย
มาด้านก้างมักน่ากลัวมาด้านข้างมักน่ากลัว เราจะก็อย่าระแวงมากไป
เด็ก
อุ้ยเด็ก
เพราะว่า
เด็กดอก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 
เด็ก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 อุ้ยเมื่อกี้มาสองทางเลยเนี่ยกลับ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 โอ
ขอเยอะๆอุ้
อุ้ย
้
ย
พูดวิดพูดวิดพูดวิด้อุ้ย้
ย โอ ยโอ ย
สายไฟยังหลุดอยู่เลยสายไฟยังหลุดอยู่เลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ ยมึงรอดมาได้ไงวะ
มึงทำไปได้ยังไง
มึงทำบุญด้วยเรือหางยาวเหรอ
กูยังเล่นไม่ได้เลย
โอ้ยนี่ก็จะมากันจังเด็กดอกก็จะ
เฮ้ยแล้วมึงจะไปแป๊บนึงดิ
มึงเยอะไปไหม
มันมากันเยอะผมไม่ได้เป็นไข้นะ
แต่สถานการณ์แม่งเงียบเยี่ยวเลยเงียบฉี่
เออ เออ
ฮะ
เงียบเงียบเงียบฉี่
โอเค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 
เงียบฉี่
ควรจะไปเล่นที่ทุ่งนานะอะไรประมาณเนี้ย
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มันไม่ใช่ตัวที่ยืนสามตัวนะเว้ยเด็กดอกเด็กดอกเด็กดอก
เด็กดอก
เด็กเด็ก
อ๋อโทษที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 ใช้ใช้เวลาการมึนกับเสียงสองคนนี้อยู่
เด็กเด็กเด็ก
คือผมก็เสียวไอ้นี่ไงประเด็นเถอะ
มันมาแน่เลย
เสียวทั้งคู่เลยอ่ะคือแบบ
ไม่มา
อ่า
อ่ามันไปเลยมันไป
เฮ้ยลองลองดูแคมแคมไอ้ที่มันสองข้างนี่ด้วย
เดี๋ยวขอหมุนนี้ก่อน
เออดู cam ห้าดิ cam ห้า cam หกดิ
ผมไม่เกลียดการมาดูแคมมากเลยมันโผล่มาทุกทีเลย
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันดูแคมเมื่อไรมันโผล่มาทุกทีเลยไม่ชอบตรงนี้เลย
ไอ้ที่หมาย
มันดูให้ดูทีไรมันมาทุกที
โอ้ย
ยกกำลังสอง
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
กูไม่กลัวแล้วกูไม่กลัวแล้วกูไม่กลัว
เออ เยอะเยอะเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
กูไม่กลัวแล้วมาเลยตีสี่แล้วตีสี่แล้วมาเลย
โอ้โหไม่มาซะเยอะเลย
มามาเยอะชิบหายเลย
เฮ้ย
ส่วนมากเขาทำได้แค่ยืนมองนะ
เดี๋ยว หัวใจวายตายแล้วเว้ย
ผมหัวเปียกน่าเลยหน้าชัวร์งานเนี้ยหัวเปียก
เฮ้ย มันมันคือเยลชนิดใหม่เว้ย
งานนี้หัวแฉะเว้ยงานนี้หัวแฉะ หัวแฉะนะหัวแฉะนะ
กูเหงื่อแตกหมดแล้วเว้ยเด็กดอกเด็กดอก
ไม่ใช่มันนะไม่ใช่มันนะหัวแฉะเลย
เด็กดอก เฮ้ยมันมามันมามันมา
ไม่มีอะไรมากคุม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 วนวนคุมคุมวนวน
ตีห้าแล้วเว้ยตีห้าเว้ยมีลุ้นเว้ยมีลุ้นเว้ย
โอ้ยไปหมดแล้วไปหมดแล้วหมดแล้วหมุนหมุนกล้องมันเต็มเต็มเลย
หมุนกล้องเลยหมุนกล้อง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 
หมุนกล้องเลยหมุนกล้องหมุนกล้องหมุนกล้องไปหมด
มั่นใจแล้วให้หมุนเต็มอ่ะ
ไม่เต็มเต็มไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มกลับกลับเฮ้ยพอ
ไม่เต็มไม่เต็มคือคือพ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 อ
กูอยากทำตามคำขอมึงด้วยบางที
ไม่มั่นใจไปดู cam อื่นดิ cam ห้าดิไปไปดูไปดูกล้องอื่นดิไป
แต่กูก็อยากอยาก
เออไปดูไปดูกล้อง
ดูกล้องอื่น
กูเกลียดการดูกล้องของมึงมาก
ไม่ดีไม่มีอ่ะ
เนี่ยเรากูต้องคุมทันทีอะเพราะมันจะแบล็กมาตอนเนี้ย
หมุน
เราควรเฮ้ยเฮ้ยตี
หมุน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 
ไปหมุนไปหมุนไปหมุน
ตี
หมุนหมุนหมุน
ไปหมุน
ตี
หมุน
ไปหมุนไป
ห้า
หมุนเลยเออ
เอ้ย
ตีห้า
หมุนเถอะหมุนเถอะมึงหมุนเถอะมึงหมุนเถอะมึงหมุนเถอะกลับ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 เลย
ไปหมุนตีเอ้ยมันตีสามมันนานมันนานมันนาน
เต็มหูเลยแซ่บ อืมกูกินน้ำลายมึงอิ่มอ่ะวันนี้จริง ฟ็อกเซ่
พอพอหมุน เอ้ยกลับกลับ
บางทีผมก็อยากเจอฟ็อกซี่นะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
เยโด หมาจอดนี่จะหลอกโยโย
โอ้ โห
มึงไม่
Let it go
โอ้โห
Let it go
มึงรอดมาด้วยอะไร
โยโยโย
เงียบๆก่อนบอกไว้ก่อนมึงไม่ได้แดกกู
ไอ้สัตว์ฟ็อกซี่เนี่ยกูบอกกูอยากเจอมันล่ะ
บอกไว้ก่อน มึงไม่ได้แดกกู ไอ้สัส บอกไว้ก่อน มึงไม่ได้แดกกู ไอ้สัส ฟ็อกซี่เนี่ยกูบอกกูอยากเจอมันอะ
ใครพูดวะไม่แดกกูใครพูดตีห้าตีห้าไม่แดกกูหรอก
ไหนบอกไหนมึงบอกไม่ได้แดกไง
ตีห้า ไม่แดกกูหรอกกูปล่อยเลยกูปล่อยเมาเลย
กูก็กูก็สองรอบแล้วกูสองรอบแล้ว
เมื่อกี้กำลังย้ำมึงไม่ได้แดกกู
ไม่ได้แดก โอ้โหไปแล้วกูไปแล้ว นี่เล่นอะไรวะเนี่ย
เราควรจะทำไงกับคืนสามดีอะ
นอน
เฮีย ไอ้เฮียแม่งน่ากลัวสัตว์เลย
โอ้โห ดูมันเล่นกับกูซะ
โอ้ย
อ่า
เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ เฮ้ยเวลาเหลือเยอะ
เอา ควรควรตัดตัดเทปแรกออกแล้วเพราะผมเริ่มอ่านแล้วเล่นสามตาไม่ผ่านเนี่ย
ยังไม่ไป ต้องพักก่อนพักก่อนพักหายใจก่อนโอเค
โอเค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 งั้นเจอกัน part หน้า <laughs> เย้
โอ้
แล้วเจอกัน
โอเค
โอ้โหไม่ได้จอสุดท้ายแม่งน่ากลัวจริง โอเคครับ